สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง COCO SMILE นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลบนะครับ เจ้าตัวรูปภาพนะครับในแกลเลอรี่นะครับ โดยที่ลบออกไปเลยนะครับ โดยปกตินะครับ เวลาเราจะลบนะครับ ลบรูปภาพนะครับในแกลเลอรี่นะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เราย้ายนะครับ มันจะบอกว่าให้ย้ายไปที่ถังขยะนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองทำให้ดูก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมเข้ามาในแกลเลอรี่ผมแล้วนะครับ สมมุติผมจะลบรูปภาพนะครับ สักรูปหนึ่งนะครับ ก็คือสมมุติรูปนี้นะครับ กดค้างใช่ไหม เราจะกดค้างใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าลบเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าย้ายไปที่ถังขยะนะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อยากจะแบบว่าลบแล้วลบออกจากเครื่องไปเลยนะครับ ลบแล้วไม่ต้องการย้ายไปที่เจ้าตัวถังขยะเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ก็คือปิดเจ้าถังขยะนี่ไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราออกไปก่อนนะครับ ออกไปเลยแล้วก็ให้หานะครับการตั้งค่านะครับของเครื่องนะครับ ที่เป็นเจ้ารูปฟันเฟืองเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ ขออภัยนะครับ แตะเข้าไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาคำว่านะครับ เลื่อนหาคำว่าแอปนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาคำว่าเจ้าตัวแกลเลอรี่เนี่ยนะครับ เลื่อนหาเจ้าตัวแกลเลอรี่นะครับ แล้วก็ให้เรามากดที่รูปฟันเฟืองเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ อพอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่านะครับ ถังขยะนะครับ เขาจะบอกว่าถังขยะเนี่ยปกติเราเปิดไว้นะครับ เขาจะบอกว่ารูปภาพนะครับที่เราลบนะครับ เขาจะเก็บไว้ในถังขยะนะครับ ก็คือ สามสิบ วันนะครับ ก่อนที่จะถูกลบออกไปจากเจ้าตัวถังขยะนะครับ เพื่อบางทีนะครับ เรากดเผลอนะครับ มันจะได้กู้คืนกลับมาได้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่นะครับที่ไม่ต้องการนะครับ มีถังขยะไปเลยครับ อยากจะลบแล้วก็ลบออกไปเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกปิดนะครับ ที่ด้านขวาของเจ้าตัวถังขยะเนี่ยนะครับ ปิดไปนะครับ ปิดไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับผมจะเข้าไปที่แกลเลอรี่เหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ เข้าไปที่แกลเลอรี่นะครับผมกดค้างนะครับเพื่อลบนะครับ แล้วก็ให้มันเลือกที่ลบเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ อ่าคราวนี้นะครับมันก็จะไม่มีขึ้นว่าคำว่าย้ายไปถังขยะแล้วนะครับเขาจะบอกว่าลบหนึ่งรูปภาพหรือไม่นะครับเรากดลบไปเลยนะครับ โดยที่มันไม่มีการสำรองไว้ในถังขยะแล้วนะครับสามสิบวันนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับในการนะครับลบรูปภาพนะครับโดยที่ ไม่ได้ย้ายไปอยู่ใน ถังขยะนะครับ ถ้ายังไงนะครับเพื่อนๆคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์นะครับกดไลค์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับที่ผมจะทำลงในช่องทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ